ใจเย็นครับ <laughs> คนนี้เขาเป็นผู้ชายใจเย็นนายเสื้อขาว
บ้านอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวผมไปหา
โอ้โห บ้านอยู่ไหน ประจวบครับ <laughs>
ใกล้ๆกันเลย อุ้ยสวัสดี ชื่ออะไรอ่ะ
เอาเปลี่ยนคนแล้วเหรอ เปลี่ยนคนเร็วนะเนี่ยนาย
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเธอจำเราได้ไหมเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ
จีบคนไปมั่วเลยนะเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไรเหรอ
มั่วครับ
พูดใหม่ได้ไหมคะไม่ได้ยิน
ชื่ออะไรเหรอครับ
ถ้าจะทำหน้ามองไอ้ก็แบบนี้ได้ <laughs> ไม่น่ากลัว <laughs>
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรเหรอครับ
อย่ามองไม่ต้องมอง เฮ้ยโรคจิต โรคจิต อย่ามองมา มองไปทางนู้น อย่ามองมาทางนี้
ใช่18เรียกแก
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชิบหายแล้วโลกนี้อยู่ยากเลย
ชื่อมิ้นค่ะ
อืม
ชื่อเขาก็เขียนอยู่ว่า
งั้นลอง 11ให้ก็ได้ เธอจะได้พี่เรา
ชัด เขาน่ามีพี่ชายเนี่ย มันมินเนี่ย
สวัสดีครับพี่เขา
ชื่อมิงใช่ปะครับ
ใช่ค่ะ
คุณมิงอายุเท่าไหร่ครับ
18 <laughs>
ฮัลโหลครับคุณมิงอายุเท่าไหร่ครับ
อะไรนะคะ
อายุเท่าไหร่เหรอครับ
14ค่ะ
18ซิ follow หน่อย follow หน่อย follow หน่อย
อ๋อครับ อยู่จังหวัดอะไรเหรอครับ
กรุงเทพ
อุบลค่ะ
<laughs> จะเอาถูกว่าไม่ได้เรา
อ๋อ
แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ผมชื่อพิงค์ครับ
พี่เอ้าเมื่อกี้บอกชื่อพีท
อ๋อ อายุเท่าไหร่เหรอคะ
อายุ31ครับ
ว้าว14 31เกินไป
อ๋อไม่เกินนะ ดู
<laughs>
ผมก็จะตั้งชื่อไว้เงี้ย พิงค์31
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ผมพยายามบอกไงว่าผมแบบชื่อพิงค์อายุ31
ฉลาดจัง
อ๋อ
ไง ต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะ อื้อหือ
จะว่ามีก็ไม่ใช่จะว่ามีก็
เมิน
จะว่ามีก็ไม่ใช่แต่ว่าไม่มีก็ ไม่ใช่
มีแล้วครับแฟนผม
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
อ๋อคนคุยใช่ไหมครับ
บอกหน่อยได้ไหม
เห็นผมไหมผมเสื้อเขียวดำเนี่ยแฟนผม
ค่ะพอดีว่าไม่ชอบคุยอะค่ะ
<laughs> ไม่ฟังกันเลย
อู้ ไกด์ไกด์ไกด์
ใครใครอะไรนะใครเขียวดำอะไร
มิ้นแฟนผม
คนหล่อ
ใช่เหรอ
ฝาก
ใช่
<laughs> มีคนมาช่วยเฉยเลย
นายจะมาขวางหน้าเราแบบนี้ทำไมนะ
คนเริ่มมาเยอะ
ฮะ
อ่ะเราหมายถึงพนมที่ชื่อว่าพง1926เนี่ย
เกี่ยวอะไร เดี๋ยวมีคน follow เลยเหรอ มีคน follow <laughs> เป็นนู่นแล้ว
ที่นั่นได้หนึ่งไตรมาสปีก่อนว่าโดนให้โอวาทจะเรียนไปสองที่เพราะไม่มีอนุญาตชอบว่าชอบใช้อำนาจชอบแอบหนีเที่ยวไม่มีอนุญาตวันกฎมีคนไม่ห้ามกูบอกว่าแล้วก็ต่อยกันชาติบดีโอ้ยเนี่ย
อะไรกันเนี่ยทุกคน
มีแฟนยังครับเนี่ย
เอ้ย มีแล้วครับแต่เดี๋ยวไม่มีให้ก็ได้นายก็ น่ารักดีนะเนี่ยนายมีแฟนยังอ่ะ
เฮ้ยเอาผมไปอีกคนก็ได้มั้ง
เดี๋ยวไปเปลี่ยนร่างแป๊บนึง
ไอ้ยก็ได้ไงคือเรามีแฟนผู้หญิงด้วยแบบว่าเรามีเมียแล้วเราอยากได้ผัวด้วยอ่ะนายเป็นผัวเราได้ปะ
นายจะชายชายไม่ได้นะคุณพิงค์
โอเคได้นะได้นะ
ไอ้ยได้สิ แบบว่าเราเป็นแซนด์วิชไงเราเป็นไส้กลางไงข้างหน้าเป็นเมียเราส่วนข้างหลังก็เป็นคนคนนั้นไง
อ๋อ
อ๋อแซนด์วิชเลยไง อบอุ่นดีนะ
สุดยอด
ใช่ใช่ปะไอ้นายนั่นคนพิงค์นั่นนายเป็นเมียเราเอ้ยทุยนายเป็นผัวเรานะตกลงไหม
<laughs> ผู้ชาย ผู้หญิงไม่ใช่ทศนิยมเรา
ได้ได้ได้โอเคได้
ไอ้เหี้ยจับมือจับมือจับตูดเลยดีกว่า นี่ไง
<laughs>
แบบว่า
แวะหน่อย
ใจคงใจคอเล่นไม่คิดจะสยองสยองหน่อยเหรอฮัลโหล
พิงค์นี่เขาจีบไปมั่ว
เออไม่คิดจะสยองสยองหน่อยเหรอหรือว่าพวกนายเกเรเนี่ย
เราคือผู้ชายที่ผ่านทางมาเฉย
ใช่เราชอบนะเราชอบอย่างนั้นเลย
อายเช็ด
เกเร
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอแต่จะทำยังไงใจไม่ฟังหัวใจมันยังเกเรทุกครั้ง
เปเรต่างหาก เปเร
เอาพูดอะไรมันไอ้พวกใจเกเรสินะ
เราใจเปเรต่างหาก
อาจจะอ๋อ เรานะเราไม่พี่คัสยะเป็นไอดอลแล้วนะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ไอ้โถนายนอกใจเราแย่ว่ะ ไอ้นายสนใจเป็นเมียอะไรคนวะ เฮ้ยนายหัวดำอ่ะมันสนใจเป็นเมียอะไรคนวะหัวชมพูเขานอกใจเราไปแล้ววะ
ฮะ
หัวชมพูเขานอกใจเราแล้วเว้ยเราแบบว่าเราเลยจะเอานายมาแทนน่ะ
โอ้ยจะดีเหรอ
ดีสิ
เรายังอายุไม่ถึง 20 เลยนะ
คือจะรู้ไหมนะว่าที่กดมาอยู่มันไม่ได้ยินเสียง อายุก็เป็นแค่ตัวเลขนะใส่ใจอะไรล่ะ
อ้าว บ้านอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เหรอตอนนี้บ้านเราอยู่ในปาร์ตี้ฮอตยางกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่ร้อนยางกับไฟเยอร์อะไรก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอร์เข้าไปเข้าไปเข้าไปเต้นกับไฟห้ามหน่อยสิโว้ย
ว้าวอยู่จังหวัดปาร์ตี้เหรอเนี่ย
ใช่แล้วนะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเต้นกับไฟเยอร์
โอ้
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
หวัดไม่ดีนะบอกไปกี่ครั้งแล้วจะไปโกหกใครเขาแบบนี้อีกนะถ้าเป็นหวัดมันต้องปวดหัวตอนแค่เขาเลยสบายทำอะไรก็ได้นิดหน่อยมันก็เหนื่อยแล้วเว้ย
โอ้โห ใครโกหกกัน
เออเธอนาย
โอ้พี่ก็เกินไป
นายเดอะแรปเปอร์
เราไม่ได้รับเปิ้ลเราพูดปกตินะอย่ามาใส่ร้ายเรานะเราพูดช้าเองนะฟังไม่ทันเองนะเราแค่พูดปกติของเราเองเว้ย
นายยังไม่หยุดพูดอีกเหรอ
เนี่ยชายใจเกเรอย่าไปคุยด้วยอย่าไปคุยด้วย
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอแต่จะทำยังไงใจไม่ฟังหัวใจมันยังเกเรทุกครั้ง
เจอนักร้องเพลงแล้วทุกคน EP 2เจอคนร้องเพลง
เฮ้ยนายทำไมนายยูนิคอร์นน่ารักจัง
เจ็บใจ คนรักโดนรังแก จะเผาเมืองแปรให้รา นาย get ไหมนาย get ใช่ไหม
เออไม่ get ตั้งแต่เริ่มเต้นแล้วแหละ
เอ้ยนายไม่ get เพลงใจเกเรจริงดิ
เราไม่เคยเกเร
โอ้พวกนายแม่งไม่เกเรเลยนะ นายถ้านายว่างๆนะลองไป search คำว่าใจเกเรเดี๋ยวไม่ก็ลอง search คำว่าคอนเทนต์คุณภาพใน YouTube ดู
คอนเทนต์คุณภาพใจเกเรเหรอ
ใช่ อย่า search รวมกันนะแค่ search ทีละคำแบบแค่ search ว่าคอนเทนต์คุณภาพก็เจอสิ่งดีๆที่เราจะมอบให้นายแล้วเว้ย
ขอ search แป๊บนึง
คือเราอยากรู้ว่านายใช้ส่วนไหนของร่างกายหายใจหรอ
เราหายใจทางรูขุมขนนะเราเป็นกบนะเอ้ยไม่ใช่สิเราไม่ใช่กบเราเป็นซาลาแมนเดอร์เว้ยเราหายใจทางรูขุมขนเราเฟี้ยว
ใช้จมูกกับปากครับ เราเฟี้ยว
เหรอ
จมูกกับปากสิ
จริงๆเราหายใจทางหัวไม่โป้งตีนนั่นแหละ
เราสงสัยเราไม่ใจเกเรไง
ส่วนเราน่ะใจเกเรมากเลยนะคุณพิงค์
อันนี้พี่อายุเท่าไหร่กันหนอ
ผมยัง19อยู่เลยครับ <laughs> โกหกอายุเนี่ย
โอ
หนู้ 12เขา ผม12เขา
หวัดดี
สวัสดีเขา
พี่พี่พี่ พี่เข้านายแล้วนะ พี่อายุประมาณ18ป่ะเอ้ยพี่เดอะแรปเปอร์
นะ
ผม12เขาสวัสดีเขา
12เหรอ
มันไม่เนียนเลยพี่
<laughs>
ไม่พี่มาใส่ร้ายผม12หิวอยากกินขนม
พี่จะเข้าสู่วัยเด็กมหาลัยแล้วนะ
อะไรกันเนี่ย
พี่อาการหนักขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ใจเกเร
นะ
เอ้ยเขาหนีไปแล้วอ่ะ
เรียนหนักนิดหน่อยนะ นั่นแหละนะเขาห้ามใจตัวเองไม่ไหวเลย
<laughs> ห้ามใจไม่ไหว
คือถ้าเขาอยู่กับเรานานเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใจเกเรตามพวกเราเว้ยเขาเลยห้ามใจตัวเองไม่ไหวเขาเลยเดินหนีออกไปเว้ย
<laughs>
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอแต่จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
เอ้ย ยูนิคอร์นนะเปล่า
เฮ้ยนายชวนคุยคนนะใครก็ทำเสียงอย่างนั้นกันตกใจหมดเว้ย
อ่ะอ่ะ อ่ะทำไมเขาออกแล้วอ่ะ
อ่ะโถ่เอ้ยไม่ทันได้เล่นมุกเลยอะไรวะ
ไม่มีใครคุยด้วยเลย
จริงจบละ
ไปเดินทัวร์เดินทัวร์
เฮ้ยพวกนายโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหล
สวัสดีครับ
เฮ้ยนาย เราจะสอนวิธีการทักคนว่าแบบว่าสุภาพสุภาพแบบว่าทักว่าให้เขาคุยกับเรานะแบบสุภาพอ่อนโยนอ่ะ การสร้างเพื่อนที่ดีเว้ยอย่างแรกอ่ะนายต้องทักทายเขาด้วยความอ่อนโยนอ่อนนุ่มอ่อนนั้นเพื่อเราจะได้ สร้าง first impression ที่ดีต่อคนอื่นไง
My name is Barry.
คือถ้าเราแบบว่ามี first impression ที่ดีกับทุกคนเนี่ยเว้ยแล้วเขาน่ะจะแบบว่าทำความรู้จักกับเราได้แบบ300%นี่ดูอย่างอาร์มหัวชมพูตัวนี้นะเราจะแบบว่าทำความรู้จักให้นายดูเป็นตัวอย่างนะ
อ่าลองเลยลองเลย
ขั้นแรกนะเว้ยเราต้องแบบว่า
น้อยน้อยน้อย
ไอ้ไมนายสะท้อนหน่อยพ่อหนุ่ม <coughs> ขั้นแรกนะนายต้องแบบว่าใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลนุ่มนวลน่าฟังทำให้เขาอยากคุยกับเรานะด้วยนะ <coughs> เฮ้ยหัวชมพูตรงนั้นน่ะคิดว่าฟรีเหรอวะเออมา
โอ้สุภาพมากเลยอ่ะ
เกินไป
เห็นนะบอกแล้วอ่อนหวานอ่อนช้อยเขาอยากคุยด้วยเห็นไหมเขาอยากคุยด้วยเห็นไหม
เอาใหม่ดีครับผมไม่ได้ยิน
เฮ้ยต่อยเป้า
ไอ้เสียงเพลงนี่ก็ไม่รู้จักฟัง โอ้โหโอ้โหน่ากลัวน่ากลัว
<laughs>
ใช่มันน่ากลัวเกินไป
เฮ้ยหัวชมพูตรงนั้นน่ะ สวัสดีครับชื่ออะไรอะฮะชื่ออะไรเห็นไม้ไหมเห็นไม้นี่มึงไหมชื่ออะไร บอกให้ไหมเนี่ยถ้าเราชวนคุยแล้ว
ใจเย็นครับพี่ตำรวจ
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
เราต้องชวนคุยแบบสุภาพนะ หน้าตาคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเงยหน้าอีกนิดได้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จักจะมองยังนักทุกวินาทีอยากเห็นหน้าแต่แล้วที่ก็ไม่มองแต่
โย โยโย
แล้วที่ก็
My name is Barry.
โยโยโย
ไม่มา
โยโยโย
แบรี่อเลนอย่างนั้นเหรอ Like a flash
หาฝัน
Like a flash I love you
ผมไปแล้วครับ
I love you
คนเราไปแล้วนะ
บ๊ายบายบาย
ไซเบอร์พัง
เฮ้ยน้อง
มานั่งสมาธิอะไรตรงเนี้ยนายอะ
ใช่
ใคร
เข้าฝันเราได้
พี่ The
เคยได้ยิน
เลยเว้ย
Rapper
ชื่อไซเบอร์พัง
เราได้เจอกันแค่ครั้งเดียวเราจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกัน
นั่นแหละ
กูจะพุชกูจะปรัช
เดี๋ยวแล้วก็มาเข้าฝันเราได้เลยเว้ยแบบว่าอยากให้เราทำบุญไปให้ก็
ต้องร้องเพลงพี่
เละ
บอกเลยเว้ยเดี๋ยวเรากวดน้ำไปให้
พี่หนูไม่ได้ตายพี่
อ๋อโอเคโทษ
ห
เห็นแล้วตายแล้วตายไหม
นูแค่จะไปเปลี่ยนแบบเล่นจะได้เจอคนแบบ
อ๋อใช่สิเบื่อกันแล้วนี่อยู่กันนานๆแล้วก็เบื่อกันอย่างนี้แหละนะ
เปล่าพี่หนูไม่ได้เบื่อพี่แต่หนูรำคาญพี่
สวย
ใจเกเรก็แบบนี้สินะ
ผมไปแล้วเจอผู้หญิงรำคาญ
พี่ถ้าหนูจะไม่เบื่อพี่เลยถ้าพี่ไม่พูดถ้าพี่แบบไม่พูดแบบ The Rapper อะ
เดลเปอร์
เราพูดอะไรนะพูดปกตินะเราพูดเร็วเลยนะเราก็พูดปกติในสำเนียงของเรามีค่าเลยนะว่ามันพูดเร็วเกินไปถ้าเราพูดกันเร็วเกินไปเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเดี๋ยว
มันอยู่ในสายเลือดนั่นเลย
ก็บอกได้
สวัสดีฮะสวัสดีค่ะ
พี่ครับพี่ครับยืมไม่ไปเหรอ
จะบอกคืออะไรนี่อ่ะค่อยกับบ่เข้าใจเด้อเข้าใจบ่
เสียงนี่มันอะไรกัน
เขาเป็นคนลาวเด้อ
ไอ้พวกนายคือเอ้าเขาเป็นคนลาวติเขาก็เป็นคนลาวคือกัน แม่นแล้วเขาก็เป็นคนลาว
ก็นี่แหละก็ดีแหละ
อันนี้คือภาษาอะไรเหรอ
ถ้ามีเซิร์ฟเราคือสิใครกว่านี้
แมนเขาก็เป็นคนลาวเหรอเขา มักกินลาบ
ค่อยก็เป็นคนลาวคือกัน
พงพงพง
อ่ะ
ตีคนดาวเว้ย
ไทยมันสะดวกดี
สะดวกดีจังใดนะมันแตกต่างกับเซิร์ฟลาวจังใดครับ
แต่ว่า คนลาวกับคนไทยก็ภาษาเกือบคล้ายๆกันก็บ่เห็นจะแปลกดอก
ฮะ
ลองอ่านคนชื่อคนนี้สิแล้วนายจะเข้าใจว่าสรุปภาษาเราอ่านว่ายังไงนกเนี่ยนกที่พื้นเนี่ย
สารอ๋อฮักสารครับ
เขาเป็นคนไทยป่ะพี่
อ๋อ
นกกินลิ้น
เออ
ก็เรียกว่า
<laughs>
ก็นกเนี่ยแหละสัตว์ปีก
รู้จัก กนกไหม
แต่รูปบางคำนะ อย่างเช่นว่าบิ๊กภาษาลาวถ้าเป็นไทยก็ปากกา
พิมพ์ภาษาลาวมาหน่อย
ฮะอะไรบิ๊กบิ๊กนะ
อาจารย์ละปึ๊บ
อะไรบิ๊กนะ
ปิ๊บปิ๊บปึ๊บปึ๊บ
บิ๊กเบิ้มไงพี่ชาย
อ่ะบึ้มบึ้มเลยใช่ไหม
ปิ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่ใช่
เอาปึ๊บปึ๊บ
เขาบอกว่า อะไรวะอ่านไม่ทัน
สบายบอก
สบายสบายพิษ สบาย
สบายปิด
สบายบิ๊ก บิ๊กแปลว่าปากกาไง
สบายบอก
ว่าเรือ
อ๋อบิ๊กเหรอบิ๊กแปลว่าปากกาใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
ได้ยินไหมครับ
แล้วจะบอกว่าอ่าบิ๊กโซบิ๊ก
เออพี่ชายเดี๋ยวผมจะเขียนภาษาอะไร
ที่เขียนเก่งเหรอ
My name is Barry.
พี่เดอะแรปเปอร์อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ให้ผมลองไหมเฮ้ยนี่พี่ก็เจ๋งเหมือนกันพี่ก็เป็นคนลาวเหมือนกันกับเรา
ไปดีกว่า
เอ้าพี่เดอะแรปเปอร์ออกไปแล้วเหรอ
เสียงเริ่มไม่ไหวแล้ว มาจะไป เดี๋ยวต่อยพี่ออมให้ เขาไปแล้ว
ทุกคนเราไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบายครับผมไม่ไหวแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ โลลิคนนั้นน่ะได้ยินไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดี Don't open.
สวัสดีครับ โอ้ย ไม่มีใครคุยกับเราบ้างเลยตัวละครก็น่าจะคุยด้วยนะ โอ้วันนี้เราเจอเดอะแรปเปอร์เจออาจารย์ใจเกเร เจอใหม่คลิปหน้าครับ ช่วงนี้ก็อาจจะลงเกมนี้บ่อยหน่อยนะ ก็ฟังทนกันไปหน่อยครับ <laughs> บ๊ายบายครับผมเช้า